สวัสดีค่ะแฟนๆ นะคะ ก่อนอื่นพิมพ์ใจเองก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของยุพิน สายใจ ซึ่งได้จากไปมื้อวันที่ 6 สิงหา 66 ค่ะ ตอนเวลา 21 นาฬิกานะคะ ค่ะ พิมพ์ใจเองก็ฮ้องก็สิฮู้ข่าวนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ซึ่งพิมพ์ใจเองก็เคยได้คบหากับวงการหมอลำนะคะ เป็นวงการศิลปินนำกันก็คบหาก็บ่คุ้นเคยเท่าที่ควรค่ะ กับพักๆ หนึ่งนะคะ ก็ได้เอากลอนลำของยุพิน สายใจนะคะ ซึ่งแอบฮักโฆษก เคยลำของยุพิน สายใจจักนิดหนึ่งค่ะ อาจสิบ่ม่วนเท่ากับยุพิน สายใจที่ลำไว้ก็แล้วกันเนาะ โอ้ยเดชาย เสียงหวานๆ มาตามลมลอยล่อง เสียงคะนองดังมาบ่เห็นหน้ากะซ่าง ทางสายลมส่งคืน คืนลาลาใจ ฟังไปไกลมันกะซ่าง เสียงหวานปานที่ขึ้นกินแฮง ฟองน้ำตาลหวานจ้อย ใจดอกน้อยพอได้ฟังเสียงครวญ ใจน้องมันม่วนนอนกะหวนคิดพ้ออยากเห็นหน้าพี่จ๋า ลางเทื่อหน้านอนอยู่กับฝันหา ลางเทื่อหน้านอนอยู่กับหุ่นหา เป็นพี่ชายหรืออา ซ่างบ่เห็นตัวแท้ คันสิแวะไปดูตาดูหน้า คันบ่มีเวลาแนวผู้ไข้เจ็บป่วยเลี้ยงงัวควาย สู่มื้อหมุนคืนรับฟัง เสียงดังฟังแล้วสนุก ลืมความทุกข์ฟังพี่จัดรายการ สุ้มเสียงชัดเจนกังวาน แผ่วๆ หวานๆ ตัวคงหล่อดี คุณโฆษกเจ้าข้า จงได้เมตตาสงสารปราณี จดหมายของหนูกันนี้ ไม่สวยเต็มที่แต่กลั่นจากหัวใจ จงอ่านให้จบนะคะ ฟังเพลงหน่อยนะ แล้วแต่จะให้ ฟังหมดจะเป็นเพลงอะไร แล้วแต่จัดให้ จะไม่ลืมพระคุณ ยามใจวุ่นยามสมองหนูหมุน มีเรื่องเคืองขุ่น หมุนมาฟังเบิ่งค่ะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ เพราะว่าพิมพ์ใจเองก็นานๆ บ่เคยได้ร้องจักเทื่อ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของยุพิน สายใจกันแล้วกันค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ